ยิ่งตอนมาเรียนปริญญาโทในการเรียนทางด้านการสอนเคมีเนี่ยยิ่งสนุกยิ่งอยากให้คนมารักเคมีเหมือนเราเราพลาดได้แต่ว่าเราให้อภัยสิ่งต่างๆได้ให้อภัยคนอื่นได้เราต้องให้อภัยตัวเองด้วยแล้วพอครูแบบไปไอ้คันข้างหน้ามันก็บิดบื้นไปเลย สวัสดีครับครูชื่อครูพิชัยปัญญาสารชื่อเล่นว่าครูขมครับหรือนักเรียนที่อยู่สาธิตก็จะเรียกว่าอาจารย์พิษหรือจะใครจะเรียกอะไรยังไงก็ได้ครับไม่ worry ตอนนี้ทำงานเป็นคุณครูนะครับอยู่ที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมอยู่ที่จังหวัดนครพนมครับ ปริญญาตรีจบคณะวิทยาศาสตร์ที่ภาควิชาเคมีครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับแล้วก็ปริญญาโทเนี่ยเปลี่ยนไปเรียนทางด้านศึกษาศาสตร์ทางด้านการศึกษาที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสาขาการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับได้รับทุนเป็นนักศึกษาทุนสควครุ่นพรีเมียมที่4นะครับใครที่สนใจเกี่ยวกับสควคเดี๋ยวครูพูดให้ฟังคลิปหน้ากันละกัน จริงๆเราวางแผนที่จะรับทุนสควคไว้ตั้งแต่ม.ปลายแล้วครับมีคุณครูท่านหนึ่งชื่อว่าคุณครูภัทรดลวนานามนะครับครูเขาเนี่ยได้แนะนำเราว่าในช่วงที่เราเรียนจบปี 4 ของปริญญาตรีพอดีเนี่ยมันจะมีทุนที่ชื่อว่าทุนสควคเนี่ยเปิดรับสมัครให้ไปเรียนต่อในวุฒิปริญญาโทคุณครูภัทรดลเองก็เป็นคุณครูสควคนะครับเขาก็เลยแนะนำว่าทำไมไม่ลองเล็งไว้ดูนะครับมันน่าจะเหมาะกับพวกเราแล้วมันจบมาก็คือไม่ต้องสอบบรรจุก็คือเรียนจบมาก็คือรอทำงานได้เลยตามภูมิลำเนานะครับครูก็เลยเล็งไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ชวนเพื่อนๆกันประมาณ5คนเนาะไปเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คือทุนนี้เนี่ยเขาจะรับนักศึกษาที่จบจากคณะวิทยาศาสตร์ไปเรียนต่อศึกษาศาสตร์ในปริญญาโทอีก2ปีครูก็เลยวางแผนกันว่าโอเคเนี่ยเราไปเรียนกันนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์แล้วหลังจากนั้นเราก็พอเรียนจบปุ๊บเขาก็จะเปิดรับทุนเราก็ไปสอบแล้วก็ถ้าสอบได้เราก็ได้เรียนต่อปริญญาโทที่เป็นโปรแกรมสควคแล้วเราก็จะได้ออกมาทำงานด้วยกันวางแผนกับเพื่อนว่าอย่างนี้หลายๆคนก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนนะครับแต่เราก็ทำได้ตามแผนอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ เพราะว่าวิชาเคมีเป็นวิชาที่ตัวเองเนี่ยเรียนเยอะมากๆในสมัยม.ปลายเนี่ยช่วงปิดเทอมช่วงซัมเมอร์นะครับเราก็จะต้องไปเรียนซัมเมอร์เราเป็นคนนครพนมแต่เราจะเข้าไปเรียนซัมเมอร์ที่ขอนแก่นครับวิชาที่เราเลือกเรียนก็คือเคมีจะเป็นเคมีเรียนเยอะมากนะครับพอเราเรียนเยอะเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่ามั่นหน้าในวิชาเคมีมากแล้วบอกกับความรู้สึกว่าเราอะชอบเคมีจังเลยเรารู้สึกว่ามันสนุกในขณะที่เพื่อนไม่สนุกละเราก็เลยอยากสอนให้คนอื่นรักเคมีเหมือนเรา แรงบันดาลใจในการทำงานนะครับพีทขอยกคุณงามความดีให้อาจารย์ทั้งสองท่านหมายถึงว่าขอยกตัวอย่างอาจารย์ทั้งสองท่านก็แล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตพีทเป็นครูบาอาจารย์นะครับมีส่วนทำให้ชีวิตครูเนี่ยประสบผลสำเร็จและเป็นแรงบันดาลใจให้ครูทุกท่านเลยนะครับแต่ขอยกตัวอย่างสองท่านนี้คือท่านแรกครับท่านอาจารย์ดวงนะครับเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับตอนออกไปฝึกสอนเนี่ยครูมีปัญหาครูรู้สึกว่าชีวิตครูเฟลมากแล้ว ก็เริ่มมีปัญหากับอาจารย์พี่เลี้ยงนะครับแล้วมันเริ่มเข้ากันไม่ได้อาจารย์ดวงเนี่ยเป็นคนที่ไปคุยกับอาจารย์พี่เลี้ยงให้ครูและอาจารย์ใช้คำว่าเมตตาเยอะๆแล้วคำนั้นเนี่ยมันก็มาถึงครูแล้วครูก็ใช้คำนี้มาตลอดเลยในตอนทำงานเวลาเจอนักเรียนดื้อเวลาเจอนักเรียนไม่ส่งงานเวลานักเรียนพูดอะไรไม่ฟังครูก็จะบอกเลยว่าเมตตาเยอะๆเมตตาเยอะๆเราเคยถูกเมตตามาเรารู้ว่าการเมตตามันดียังไง มัน ส่งผลต่อจิตใจคนคนหนึ่งยังไงฉะนั้นเนี่ยครู รัก อาจารย์ท่านนี้มากครู กราบคำนี้มากมันเป็นคำที่ใช้ดับไฟในใจครูได้ตลอดเลยเวลาครูโมโหอีกท่านหนึ่งครับเป็น advisor ของครูตอนปริญญาโทเองคืออาจารย์ปาริชาติแสนนานะครับหรือว่าอาจารย์ปาเรานั่นแหละอาจารย์ปาเนี่ย ตอนที่ครูฝึกสอนเสร็จแล้วก็ทำทุกอย่างเสร็จสอบ thesis เสร็จสอบวิทยานิพนธ์เสร็จแล้วก็เตรียมที่จะรอเรียกบรรจุแล้วเนี่ยอาจารย์เรียกไปคุยอาจารย์รู้สึกว่าครูเนี่ยยังมีอะไรติดค้างยังไม่กล้าพูดออกมานะครับอาจารย์รู้ว่าเรามี something อยู่ รู้ว่าเรามีเรื่องทุกข์ใจอยู่อาจารย์ก็เรียกไปคุย <coughs> แล้วนะครับอาจารย์ก็พูดคำหนึ่งมาที่ทำให้ครูแบบร้องไห้โฮออกมาเลยคืออาจารย์บอกว่าอาจารย์จะเรียกครูว่าพิษเนาะอาจารย์บอกว่าพิษ ให้อภัยตัวเองบ้างสิ พิษให้อภัยคนอื่นพิษให้ตัวเองพิษให้อภัยตัวเองหรือยังอย่างนี้นะครับได้ยินคำนี้ปุ๊บมันแบบมันไปสะกิดใจแล้วว่า ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเราเหนื่อยเราให้อภัยคนอื่นเรา ทำเพื่อคนอื่นเราทำเพื่อตัวเองหรือยังเราเมตตาตัวเองหรือยังเราให้อภัยตัวเองหรือยังอะไรที่เคยทำผิดเนี่ยเราให้อภัยตัวเองหรือยังปลดล็อกตัวเองหรือยังโอ้โหร้องไห้วันนั้นแล้วก็ใช้คำนี้มาตลอดนะครับว่าเราพลาดได้แต่ว่าเราให้อภัยสิ่งต่างๆได้ให้อภัยคนอื่นได้เราต้องให้อภัยตัวเองด้วยครับ ถ้าเป็นไอดอลเนี่ยจะเป็น พี่หนูดีวานิสาเรสครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมองเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็น working woman ที่น่านับถือน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างมากคนอะไรจะเก่งแล้ว perfect ขนาดนั้นนะครับส่วนศิลปินที่ชื่นชอบนี่คือต้องคนนี้เลยครับ Jennie Blackpink คลิกคลักบาราบิงบาราบู มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครูติดไฟแดงนะครับพอติดไฟแดงครูก็ขับมอไซค์แล้วมันมีมอไซค์คันหนึ่งอยู่ข้างหน้าครูพอดีในระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่ติดไฟแดงเนี่ยครูก็ร้องเพลงในใจร้องเพลงในใจ ทำเพลงไปพอถึงวักฮุกเนี่ย inner มันมาไงพอถึงวักฮุกคิดถึงภาพตอนที่เราไปเที่ยวไปเต้นกับเพื่อนนะพอถึงวักฮุกเราจะชอบพูดว่าไป แต่เผอิญว่าร้องในใจแล้วคำว่าไปเนี่ยเราเผลอตะโกนออกมากลางไฟแดงครูก็มองไฟแดงอยู่ก็ ไปปรากฏว่าไอ้คันข้างหน้าครูครับมอไซค์ที่อยู่ข้างหน้าครูมันไม่มีสติพอมานี่ครูตะโกนว่าไปมันก็คิดว่าครูเนี่ยส่งสัญญาณว่าให้มันไปหมายถึงว่าไฟเขียวแล้วซึ่งมันยังไม่ได้ไฟเขียว <laughs> แล้วพอครูแบบไปไอ้คันข้างหน้ามันก็บิดบื้นไปเลยครูก็งงมันก็หันหน้ามามองแรงครูครูก็กูไม่รู้กูนึกว่ามึงมีสติ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับเขาเกือบตายนะครับเขาผ่าไฟแดงเพราะคำว่าป้ายของครูนะครับ ขอปิดท้ายด้วยเทคนิคการเรียนนะครับหลายๆคนรู้สึกว่าเนื้อหาที่เรียนในม.ปลายนะครับมันเยอะนะครับครูก็จะแนะนำอย่างนี้ครับว่าให้ตั้งใจเรียนในห้องก็แล้วกันเพราะว่าการตั้งใจเรียนในห้องนะครับมันจะเป็นการปูเบสิกให้เราทำให้เราเนี่ยสามารถกลับไปอ่านหนังสือกลับไปทวนเองที่บ้านได้ไวขึ้นหลายคนก็จะไปเรียนกวดวิชาต่อมันก็จะทำให้เราแคชหรือว่าจับได้ไวขึ้นแล้วมันก็จะเป็นการทบทวนหลายๆคนโอ้ไม่อยากเรียนในห้องเลยไม่เรียนดีกว่าก็มานั่งอ่านเองมันจะเปลืองเวลามากนะครับแล้วก็ให้ทบทวนเสมอๆเนื้อหาไหนที่เรารู้สึกว่าเราเข้าใจในห้องยากเหลือเกินกว่าจะเข้าใจได้เนี่ยแสดงว่ามันยากที่จะเข้าใจฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปแล้วก็ทบทวนนะครับทบทวนภายใน 24 ชั่วโมงไม่งั้นมันจะลืมครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้เสมอว่าเราอยากทำสิ่งนี้ให้มันสำเร็จเพราะใครนะครับมีเป้าหมายในชีวิตแล้วมันจะทำให้เราเรียนอย่างมีความสุขเรียนอย่างมีความตั้งใจเรียนอย่างมีจุดหมายมี passion ในการเรียนมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นสำหรับ EP แรกของ Teacher's Diary นะครับครูตั้งใจทำการนี้เพื่อมาแชร์ชีวิตการเป็นครูของครูนี่แหละครูก็เป็นครูคนหนึ่งที่มีความตั้งใจสูงที่จะพัฒนาระบบการศึกษาไทยให้มันดีขึ้นครูเป็นนักเรียนมาก่อนนะครับครูรู้ว่ามัน suffer ยังไงมัน กระอักกระอ่วมยังไงในการที่เป็นนักเรียนไทยแล้วมันเรียนเยอะมากเนื้อหาเยอะมากนะครับก็เนี่ยแหละครับคือเป้าหมายที่ครูอีกเป้าหมายหนึ่งที่ครูมาเป็นครูครูอยากจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันไปอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราทำให้นักเรียนกลุ่มหนึ่งที่เราสอนนี่ครับมีความเชื่อมั่นมีความตั้งใจที่จะพัฒนาระบบการศึกษาช่วยกันแต่ครูเชื่อมั่นเหลือเกินว่านักเรียนของครูทุกคนนะครับที่จะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพโตไปเป็นคนที่ดีของสังคมนะครับนี่คือความสุขของครูนะครับเห็นนักเรียนมีความสุขเห็นนักเรียนได้เป็นคนดีของสังคมนี่คือมีความสุขมากๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้ EP แรกของ Teacher's Diary ก็ต้องลาไปแล้วนะครับสำหรับ EP หน้าครูจะพาไปทำอะไรเดี๋ยวติดตามกันฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับมันก็จะมี2รายการหลักเนาะก็จะมี Teacher's Diary แล้วก็จะมี Eng Wise and Thai Song นะครับก็จะเวียนกันอัพไปหวังว่าจะได้รับความบันเทิงและก็สาระจาก channel นี้นะครับสำหรับวันนี้ครูไปแล้วครับสวัสดีครับ